อ่า
ไขมันเยอะนะสองร้อยห้าสิบเก้าอ่ะทีนี้ไตรกลีเซอไรด์หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกแล้ว เอช ดี แอล แอล ดี แอล ไม่ได้เจาะแล้วน้ำตาลเท่าไหร่จ๊ะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ไหนหนึ่งหนึ่งสามโอเค อ่ะนี่นะน้ำตาลหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสาม งดน้ำงดอาหารไปเจาะใช่ไหมเป็นการตรวจสุขภาพประจำปี จะบอกว่า นี่คือภาวะเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานคุณหมอจะต้องให้ควบคุมน้ำตาลอย่างเข้มงวด ถ้าเกิด ถึงหนึ่งสองหกเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณหมอจะให้ยามาทาน บวกกับอาการ ตอนนี้อาการมีอะไรบ้างมีฉี่บ่อยไหม
ก็ปกตินะ
อ่าโอเคคืออาการไม่มีเพราะว่าเราอายุสี่สิบกว่าไงเพราะสี่สิบกว่าความทนทานในร่างกายมันมีบางคนอาจจะมีเวียนหัวได้ แต่บางคนน่ะคืออาการน่ะในตำราเขาว่าไว้ว่ามีอาการนะแม่แต่ไม่มีอาการก็มี ที่หนูเคยเจอบางคนแค่เวียนหัวมาโรงพยาบาลไม่ได้มีปัสสาวะบ่อยไม่ได้มีน้ำหนักลดแต่เจอน้ำตาลสองร้อย สามร้อยอย่างเงี้ยก็มี อันนี้คือความจริง ตอนเนี้ยมีอาการไหมไม่มีแสดงว่าคืออย่าชะล่าใจถ้ายังไงต้องคุมน้ำตาลดีๆแล้วก็ไปเจาะใหม่ ถ้าเกิดอยากใช้ตัวช่วยมีตัวช่วยจะแนะนำคือโรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคที่เหมือนจะง่ายนะใครๆก็เป็นอย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะโรคเบาหวานมันเป็นโรคที่พอกินยาแล้วแม่มันจะทำให้เรารู้สึกแบบ สวิดสวอย you know เออเพราะว่ายามันจะต้องไปทำงานในเรื่องของปรับฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลิน
เดี๋ยวมันก็นำอย่าง
เออมันเกิดจากอาหารการกินการพักผ่อนไม่เพียงพอซึ่งคนคนนี้เขาอาชีพคืออาชีพหลักคือกรีดยางอาชีพเสริมคือเป็นคุณครูจ้า
ประชด
<laughs>